สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนล พ้อกันอีกคือเก่าครับ เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้องครับ เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง นั่นก็คืออำเภอห้วยทับทันครับ ซึ่งเป็นทางผ่านระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับศรีสะเกษครับพี่น้อง หากว่าผู้ใดเคยได้เดินทางนะครับ ผ่านมายังเส้นทางเส้นนี้ก็สิได้เห็นอำเภออำเภอหนึ่งครับ ซึ่งมีลำน้ำห้วยทับทันนี่ครับ ไหลผาดผ่าน และก็มีสินค้าที่ขึ้นชื่อลือนามนะครับ นั่นก็คือไก่ย่างไม้บักดันนะครับ ที่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นได้วางขายนะครับ ริมทางนะครับ เป็นแดนดินที่ให้ชื่อว่าปิ้งไก่นี่สุดแสนอร่อยแหละครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง คันผ่านมาได้กินปิ้งไก่ห้วยทับทันนี่ แสดงว่ามาฮอดอำเภอห้วยทับทันครับ เมื่อมาฮอดแล้วก็สิได้นำเอาเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของอำเภอห้วยทับทันนี่ครับ มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง อำเภอห้วยทับทันเนี่ยครับเมื่อก่อนเป็นตำบลหนึ่งในเขต การปกครองของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ คำว่าห้วยทับทัน สืบความได้ว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ เป็นกบฏต่อไทย เพิ่นได้ยกกองทัพไปยึดเมืองนครราชสีมาครับ คุณหญิงโม่เพิ่นก็ได้ จัดทัพแหละครับต่อสู้กับ เจ้าอนุวงศ์นะครับหลังจากที่เจ้าอนุวงศ์นี่พ่ายแพ้ปาชัยนะครับได้ถอยทัพ หนีไฟทั้งทัพ ของหญิงโม่หรือว่าทัพฝ่ายไทยนี่ครับก็ได้รุกตามลุกไล่นะครับ จนมาทันกันอยู่ ยังลำน้ำลำห้วย ยังบริเวณแถบทินแถวนี้แหละครับก็จึงได้ กลายเป็น ชื่อของคำว่าห้วยทับทันหรือว่าห้วยที่กองทัพ นำไล่นำล่ากันนะครับจนมาพบมาพ้อจนมาทันกันอยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องอันนี้คือ ที่ไปที่มาของคำว่าห้วยทับทันนะครับ ห้วยทับทันนั่นนี่นะครับเป็นแหล่ง ที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่อง มีโบราณสถาน ต่างๆและก็มีการ เฮ็ด นาข้าวนะครับมะลินะครับที่ มีชื่อมีเสียงแล้วยังมี การพัฒนา ทางด้านชุมชนนะครับเฮ็ดให้ ชุมชนแถวนี้เพิ่นผลิตผ้าไหมที่มีลวดลาย ที่สวยงามครับจัง คำขวัญเพิ่น ได้กล่าวไว้นะครับทางอำเภอเพิ่นว่า ไก่ย่างไม้มะดันเลื่องลือ ขึ้นชื่อข้าวหอมมะลิมากมาย หลากหลายผ้าไหมลวดลายดี โครงกระดูกมนุษย์โบราณพันปีน่าศึกษา ปราสาทขอมโบราณตระการตาสืบสานนานมา ผ้าเก็บ ย้อมบักเกลือว่าซั่นครับพี่น้อง อันนี้คือ คำขวัญ ประจำอำเภอของเพิ่นนะครับ ส่วนการตั้งอำเภอนะครับ ตั้งแต่เพิ่นได้ แยก ออกมาจากอำเภออุทุมพรพิสัยครับเมื่อปีพ.ศ. 2520 กระทรวงมหาดไทยก็ได้ ประกาศตั้งกิ่งอำเภอห้วยทับทัน และก็ได้ทำพิธีเปิดที่ทำการกิ่งอำเภอชั่วคราวครับพี่น้องเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2520 โดยใช้สถานที่ ใต้ถุนศาลาวัดประชารังสรรค์บ้านห้วยทับทัน หมู่ที่ 1นะครับ โดยร่วมเอา ท้องที่ ในเขตรอบๆนี่ครับ5ตำบลคือตำบลห้วยทับทัน ตำบลเมืองหลวง ตำบลกล้วยกวง ตำบลจันแสนชัย ตำบลพักไหม ต่อมาก็ได้รับงบประมาณจากทางราชการให้ก่อสร้างที่ทำการกิ่งอำเภอ และก็บ้านพักข้าราชการ จังได้ สร้างที่ว่าการกิ่งอำเภอขึ้นมาทางด้านทิศตะวันตกของวัดประชารังสรรค์หมู่ที่ 1ของตำบลห้วยทับทันนี่แหละครับ และก็ได้ ทำพิธีเปิดที่ว่าการกิ่งอำเภอในวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2524 การมาเลือกเอาสถานที่ว่าการแห่งใหม่นี่ก็เพราะว่าเห็นว่านักคือบ่อยู่ไกล นะครับอยู่ในระยะทางประมาณ2 กิโลซึ่งคาดว่า ย่านชุมชนดังกล่าวนี่เมื่อเจริญขึ้นมากก็สิได้ขยับขยายนะครับ อาณาเขตบริเวณนี้ออกมาแล้วก็ เป็นศูนย์กลาง การค้า นอกจากนี้ ก็ยังมี ทางคมนาคมที่สะดวกทั้งทางรถยนต์และก็ทางรถไฟสามารถติดต่อกับ ตำบล อำเภอต่างๆได้อย่างสะดวกสบายต่อมาก็ได้รับ การยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2529 ส่วนชื่ออำเภอนั้นก็ตามที่ ผมได้เล่าได้เว้าให้ท่านผู้ชมฟังนั่นแหละครับว่า มีความเป็นมาจังใดนะครับ อาณาเขตของอำเภอห้วยทับทันเนี่ยครับทางด้านทิศเหนือ ติดกับอำเภอเมืองจันทร์ทางทิศใต้ก็ติดกับอำเภอปางกู ทางด้านทิศตะวันออกนี่ติดกับอำเภออุทุมพรพิสัยครับส่วน ด้านทิศตะวันตกก็ติดกับเขตของจังหวัดสุรินทร์ เอาล่ะครับพี่น้องพา เลาะพาเบิงบ้านเบิงเมือง ได้นำเอาเรื่องราว มาเว้ามาเล่าสู่ฟังแล้วกะ สิได้ อำลาพาจากเดินทางต่อครับพี่น้อง ส่วนสิพาท่านผู้ชมไป เลาะเบิง อำเภอใดบ้านใดเมืองใดนั่นกะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามให้กำลังใจครับในคลิปต่อๆไปครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ